เปลี่ยนผู้รักษาประตูครับ หัวหน้ากบครับ อุ้ย อุ้ย ได้เกือบได้ บังฮอนครับ เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ย ผิดทางครับ คนที่สามครับ
มาเลยครับสนาม2จบไปแล้วนะครับ คู่ต่อไปสนาม2ครับกระดุมทองโมดิฟาย XAA หมูกระทะ A ครับเจอกับเจเอสอปราสาททองครับ สนาม2กระดุมทองโมดิฟาย XAA หมูกระทะ A ครับเจอกับเจเอสอปราสาททองครับสนามที่2
เซฟได้อยู่ครับแต่ไม่อยู่ครับ เฮ้ย เซฟได้ครับเซฟได้ เป็นทางด้านเซบัมครับ
ยืนเหมือนโรนัลโด้เลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยสามเหลี่ยมครับ ดูครับจะเซฟได้ไหมครับถ้าเซฟได้ก็คือ โอกาสสูงนะครับที่จะชนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มาเย่งมาเย่งนี่ ปิดเกมปิดเกมให้ได้ แก้ตัวแก้ตัวพี่
กินข้าวชนะพี่กินข้าวชนะนะ กินข้าวชนะนะครับ
ใจลูกนี้
เฮ้ย
ใจลูกนี้
เฮ้ย ชนะอีกแล้วครับชนะอีกแล้วครับโอ้โหผู้รักษาประตูตัวจริงเราอยู่นี่
ใส่มาหลายเจียง